นั่นนะ
ตำส้มนะคะ
ดู
แค่นั้นแหละ
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่มาทางนี้
ให้ตำ
มาฝั่งนี้ โอ้มาอย่างนี้
ตำส้ม ตำทะเลเจ้า ตำทะเลสไตล์แม่น้ำอิงนะเจ้า
อ๋อไม่เขียนให้ มาอย่างนี้ เขียนนี่ลงไป นะ เขียนตรงนี้ นี่ขีดลงมาก่อนขีดก่อน
นะคะ ใส่ปลาร้าเจ้า
เออแล้วก็อย่างนี้ เออ
กลิ่นหอมหอมน้ำปลาร้าก่อน
ดู
คุยคุยคุย ใส่มะนาว
นี้ลงมาอย่างนี้ก่อน
บะเขือส้มเนาะที่เราเตรียมไว้เนาะ ไปเลย
ผงชูรสเสร็จละ
โอเคต่อมา
ยั่วยั่วยั่วเนี่ย เสร็จ เส้นบะเตใส่ นี่พอละ
อันนี้ใส่ตรงนี้ลงไป
ใส่ปลาหมึก
ตรงนี้
เราไปแม่พี่น้องปลาหมึกโอ้โห โปะโปะเลย
เออ
โอ้โหปอแน่พี่น้อง น่ากินขนาดเลย
โอ้ยก็บอกดีๆไม่ได้แล้วไง อ่ะเขียนอ่ะเขียนเองเลย
ให้ปิดคลิปก่อน น่ากินขนาดด้วยโอ้ พ่อแม่พี่น้อง เอาแล้วนะ
ใส่นี่ลงไป
โอ้ เหรอ น่ากิ๋นขนาด ถ่าย ถ่าย ถ่ายใก้ๆ แล้วก็ อ๋อ อ๋อ